หา2558 จากกิจการน้ำใบบัวบก ฟิลิปปินส์หรือใบบัวบกแว่นแก้วเนี่ยนะฮะ จะมาพัฒนาเป็นนมเขียวนะครับ นมเย็นเขียวนะฮะ นี่คือน้ำเนี่ยใบบัวบกที่เหลืออยู่นะครับ นะฮะ นี่เป็นนมนะฮะนมต้มนะ นมที่รีดมาจากฟาร์มเลยนะฮะทุกเช้านะครับ จะต้องมาผสมโอวัลตินกาแฟนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นนมที่ต้มนะสุกนะครับ นี่นะครับ อ้าวนี่เห็นนะฮะ จริงๆนมต้มแล้วนี่กรอกใส่ขวด ก็ไปขายเป็นนมสดได้นะครับ ถ้าจะเป็นสตรอเบอรี่ก็ใส่น้ำแดงไปเนี่ยใส่ขวดแบบนี้แหละนะครับ คราวนี้ วันไหนที่ไปขายน้ำใบโบกนะก็จะ ใครอยากจะทานนมเขียวนมสมุนไพรเนี่ยเทนมลงไปครับ
และใคร
นี่ครับ
อยากจะทำและใครอยากจะทำม้าพวก
นี่ครับ นี่
ใครอยากจะทำแอนิคอร์นบ้างล่ะ
นะครับ นี่ครับ สัดส่วนก็แล้วแต่ชอบ นะฮะ อันนี้ครับนี่นมอาจจะมากไปในสัดส่วน นะครับ สำหรับผู้ที่ ทานน้ำใบบัวบกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นนมเย็นนมสมุนไพร นมผสมน้ำใบบัวบก นะครับ
พ่
รับประทาน
อเคยเห็นม้าเป็นกระสันไหมอ่ะม้าที่มันมีปีกอย่างเดียวอ่ะ
นะครับ เชิญครับ
พ่อเคยเห็นเป็นกระสัน
เนี่ยเอายูนิคอร์นมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
พ่อเคยเห็น
ยูนิคอร์น
สัตว์ไหมอ่ะ
ครับ
มันเป็นม้ามีแต่ปีกอ่ะเคยเห็นไหมอ่ะพ่อม้าเป็น
นี่ก็น้ำผักต้มของน้องเซน
พ่อเคยเห็นม้าเป็นกระสันไหมอ่ะที่มันมีตัง
เคยเห็นครับ เคยเห็น ในมีไงเชิญมาดูหน่อยครับ
ที่มันมีปีกอย่างเดียวอ่ะ แล้วพ่อเคยเห็นม้าพวกนี้ไหมอ่ะม้าที่ไม่มีปีกไม่มีเขา
นี่ใช่อย่างนี้ไหมเชิญครับมาดูนี่
ม้าพวกนี้ก็จะเป็น
ที่ดินน้ำมันขอดินน้ำมันมาวางหน่อยครับ ขอดินน้ำมันมาหน่อยครับที่น้องปั้น
แล้วแค่นี้ทำไม่เสร็จ
คือความจริงอยากได้น้องมาออกคลิปนี้ด้วยนะครับ ท่านคงจะได้ยินแต่เสียง นะครับ คงได้ยินแต่เสียงน้องเขานะครับ นี่ครับ ม้าตัวนี้ใช่ไหมครับลูกครับ
น้องตัวอยู่ในกล่อง
ลูกชายครับ ดูครับลูกชายครับ
ยูนิคอร์น
ก็ดูลูกไปด้วยอย่างที่บอกนะฮะ ต้องแบ่งเวลาแบ่งเสี้ยวเวลาแต่ก็ต้องจัดการ นะฮะเน้น ความสำคัญ ความจำเป็นนะครับไม่ได้เน้นภาวะการปรุงแต่งอะไร นะให้มีการสื่อสารได้ นี่ก็เกิดกิจการเพราะงั้น ชื่อคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคนกล้ามหาเงาะ แนะนำนะฮะ นม สมุนไพร นมสดจากฟาร์มบวกน้ำใบบัวบกนะแว่นแก้ว นะ ง่ายๆนะฮะ มีอยู่แล้วนะฮะ เราก็พยายามใช้ ทรัพยากรใช้วัสดุวัตถุดิบ ที่มีอยู่ เวลาผมเดินทางไปใกล้บ้านไปขับเคลื่อน ไปทำรายการตามหาคนกล้าฝันพันแท้เนี่ย นะครับหรือตามหาเพชรแท้ตามหาคนกล้าฝันกล้าเปลี่ยนเนี่ยนะฮะ ก็จะพยายามใช้ สิ่งที่มีอยู่นะครับที่ท่านมีอยู่แล้ว นำมาสร้างรายได้ แต่คนเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขยายกิจการให้มันดูยิ่งใหญ่ได้นะครับ เราจะต้องรวบรวม เพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะมาร่วมทำกัน ในชุมชนในอำเภอของเรานะฮะ มันจะต้องอธิบายนะจะต้อง ได้ดูว่าทำยังไง มันถ้าเห็นภาพแล้วเนี่ยมันจะดูง่ายๆนะ มองเห็นนะฮะแต่ถ้าไม่เห็นภาพมองไม่เห็น พอมองไม่เห็นแล้วมันก็จะยากนะ ผมนี่มองเห็นไง แล้วบางอย่างก็มีประสบการณ์เคยทำมาแล้วถึงพูด ให้ท่านฟังดูง่ายๆนะครับดูไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร อุปสรรคมันอยู่ที่ใจแหละนะครับใจของเราเองนะฮะจะขับเคลื่อน ต่อสู้ไปอย่างไรแค่ไหนนะครับ คงจะได้ยินเสียงนะฮะที่ผมเรียกหาลูกชาย นู่นครับอยู่ทางมุมนู้นครับ ปั้นดินน้ำมันอยู่นะฮะ นู่นครับ อยู่ข้าง นะฮะอยู่ข้างๆ ถ้าสงสัยประเด็นใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็โทรศัพท์มาที่ 0891334193 นะครับหรือจะสอบถามผ่านทางไลน์ก็ใช้เบอร์ ที่ผมบอกไปนี่แหละนะครับเพิ่มเป็นเพื่อน หรือจะ ID ไลน์ก็กล้าชนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ID ไลน์นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนไลน์กัน กล้าชนะ เขียนอย่างไร K L A C H A N A นะกล้าชนะ ส่วนฟังไม่ทันไงก็กอกลับนะดูใหม่ดู YouTube ใหม่ นะครับเอาละ ช่วงนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ครับ ชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ แต่ต้องมีหัวใจใฝ่คุณธรรมใช้ธรรมนำทางครับสวัสดีครับ